สวัสดีครับ PIK PIKChannel ครับกลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Black Clover Mobile ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำทีมที่ใช้แอตตาเป็นตัวหลักในการผ่านหอคอยชั้นที่ 75 จนถึงชั้นที่ 85 นะครับสำหรับวันนี้ผมได้รับความเอื้อเฟื้อจากคนดูนะครับหรือพี่ไก่นั่นเองนะครับให้ยืม ID มาเอามาทำคลิปในการผ่านหอคอยชั้นที่ 75 จนถึง 85 นะครับเพราะว่าแอตตาของ ID ผมเนี่ยของมันค่อนข้าง full นะครับมันก็เลยทำแนะนำให้สำหรับผู้เล่นที่ ของไม่ full หรือผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยไม่ได้นะครับเขาก็เลยเอื้อเฟื้อให้ยืม ID มาในการทำนะครับสำหรับหอคอยชั้นต่างๆนะครับจะมีทีมอะไรบ้างที่ผมจะใช้ผ่านนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมหากเพื่อนๆต้องการเติมเกมนะครับวันนี้ผมขอแนะนำร้านพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpaygame.com เติม BlackCloverM วันนี้ใช้เพียงแค่ AID คุ้ม 3 ต่อ 1. คุ้มจัดกับแพ็คอัญเชิญต่างๆที่ไม่ซ้ำกับภายในเกม 2. ได้รับ Clever Coin ทุกๆยอด 100 บาท 3 นะครับ หากต้องการได้รับส่วนลดเพิ่มเติมนำโค้ดของผม PIK นำไปใส่ก่อนชำระเงิน จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีกต่างหาก เปย์คุ้ม เปย์ฉลาดต้อง Clever Pay ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เติมเกมนะครับ อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลด PIK ลงไปด้วยนะครับ นอกจากจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมแล้วนะครับ ร้านจะได้รู้ด้วยว่ามาจากช่อง PIK Channel นะครับ ทางร้านจะได้ทำการสนับสนุนและเป็นสปอนเซอร์ของผมต่อไปนั่นเองนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่จะไปดูทีมแต่ละทีมที่ใช้ผ่านหอคอย 75 80 และ 85 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแอสตาของ ID นี้ก่อนนะครับว่า status แล้วก็ข้อมูลตัวละครเป็นยังไงนะครับสำหรับแอสตาตัวนี้นะครับค่าพลังอยู่ที่ 74,800 นะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 19,988 นะครับ Defense 23,376 แล้วก็ cri rate อยู่ที่ 51 cri dam อยู่ที่ 69 cri resist อยู่ที่ 59 นะครับ ตัวละครเป็น 5 ดาวนะครับ และการ์ด 0 ดาวนั่นเองนะครับ แต่ว่าดาวของตัวละครเนี่ยจริงๆไม่ส่งผลกับ damage สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า 2 ดาวเนี่ยมันจะเพิ่มเกี่ยวกับการเวลาเข้า anti magic เนี่ยมันจะยั่วยุฝั่งตรงข้ามทั้งทีมนะครับ ส่วน 5 ดาวเนี่ยมันก็จะเป็นต้าน CC เนาะมันไม่ได้ส่งผลอะไรกับ damage นอกจากไอตัวที่มันเป็นเพิ่ม stack ทีละนิดทีละนิดของแต่ละดาวเท่านั้นที่มันจะเพิ่ม damage นะครับ เพราะว่ามันเพิ่ม defense ทีละ 200 แล้วก็เพิ่ม Attack ทีละ 500 นะครับ มันจะไปเพิ่ม damage ตรงนี้นะครับ แต่ว่า passive ของ skill ที่เราได้จากการปลดดาวเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเพิ่ม damage เนาะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย0ดาวก็สามารถเอามาผ่านหอคอยได้นะครับ สำหรับหอคอยชั้นที่ 75 นะครับ ทีมที่ผมจะใช้ผ่านก็มีแค่ 3 ตัวนี้เลยนะครับ นั่นก็คือชาร์ลอตแดงนะครับ ที่เราจะได้ฟรีมาตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ เป็นตัว SSR ตัวแรกที่เกมแจกให้เรานะครับ แล้วก็โนเอลนะครับ ผมคิดว่าทุกๆคนน่าจะมีนะครับ คนที่เล่นมาตั้งแต่ช่วงแรกๆ หรือช่วงที่ เกมเปิดมาสักพักหนึ่งเนี่ยโนเอลมันจะเข้ามาในซีซั่น2นะครับใครที่ทันซีซั่น2เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีกันทุกคนนะครับแล้วก็ตัวหลักของเรานั่นคือแอสตานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์สวมใส่ของแต่ละตัวดีกว่าเอามาดูกันที่ตัวแรกนะครับชาลอตแดงนะครับอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็จะใส่เป็นเซตป้องกันนะครับแล้วก็ speed ไม่ดาวนะครับแล้วก็ป้องกันดาวนะครับค่า stat ก็จะอยู่ที่ Attack 15,610 นะครับ Magic Attack 8,124 นะครับ Defense 9,041 นะครับ crit rate 29.7 crit dam 55.9 นะครับแล้วก็ crit resist อยู่ที่ 7.46 นะครับ แล้วก็สำหรับการ์ดของตัวชาลอตนะครับก็จะใส่เป็นการ์ดตัวนี้เลยครับศิลาใบนะครับก็จะ มีพลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ 50% นะเพราะว่ามันเป็นการ์ด5ดาวนะครับแล้วก็มีเพิ่มความอดทนอีก 10% นะครับก็จะทำให้ตัวชาลอตถึกขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวที่2นะครับ โนเอลนะครับโนเอลก็จะใส่เป็นเซตโจมตีนะครับแล้วก็ป้องกันแล้วก็เซตคินะครับทุกอย่างเป็น เซตเล็กหมดเลยไม่ใช่เซตดาวนะครับเพราะว่า ID พี่ไก่ผมหาของมาสวมใส่ได้แค่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Attack นะครับอยู่ที่ 4,000 Magic Attack อยู่ที่ 31,000นะครับ Defense อยู่ที่ 7,335 นะครับ crit rate อยู่ที่ 60 crit dam อยู่ที่ 65 และ crit resist อยู่ที่ 30% นะครับ ตัวสุดท้ายของเรานะครับพระเอกของเราแอสตานะครับผมก็จะใส่เป็นเซตป้องกันนะครับโจมตีดาวและ Defense ดาวนะครับ Attack อยู่ที่ 19,988 นะครับ Defense อยู่ที่ 23,376 ครับแล้วก็ crit rate 51.37 crit dam 69.09 ครับแล้วก็ crit resist 59.57 นั่นเองครับ แล้วก็สำหรับการ์ดที่แอตตาสวมใส่ก็จะเป็นการ์ดแอตตา0ดาวนะครับอ๋อเมื่อกี้ลืมบอกของโนเอลโนเอลก็จะใส่เป็นการ์ดอันแรกเลยนะครับที่เกมแจกมาให้ SSR ใบแรกนะครับลมหายใจแห่งความมืดนะครับเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด 10% นะครับอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกับบอสชั้นที่ 75 กันเลยดีกว่าครับผม อ่ะสำหรับชั้นที่ 75 นะครับเริ่มมาถึงเราก็ให้ตัวชาลอตแปะ debuff ใส่ตัวกิกี้ไปเลยนะครับแล้วก็เอาโนเอล ulti ไปเลยครับผม เราจะพยายามเก็บโล่โนเอลไว้กลางใน wave สุดท้ายนะครับหรือ wave ที่เป็นบอสนั่นเองนะ ส่วนแอตตานะครับก็ตีธรรมดาไปก็ได้ พยายามให้กิกี้เนี่ยมันตีแอตตาเยอะๆนะครับเพราะว่าตัวแท้งเนี่ยมันล่อตีนอยู่แล้ว ตีไป เราก็จะได้ turn พิเศษจากตีตรามานะครับ ก็ตีไปอีก โนเอลตีไป แล้วเราก็ลุ้นให้มันตีอ่ะ นึกว่ากิกี้มันจะได้ตีสักทีหนึ่ง อ่ะตีมา เออโอ้ยังไม่เข้า anti magic เลยอ่ะ debuff ไปครับ ส่วนโนเอลตีธรรมดาไปเพราะแอตตายังไม่ติด anti magic นะครับ แอตตาก็ปั่นไปก่อนหนึ่งที โอ้โหนี่ขยันยังไม่เข้า anti magic กันนี่ เข้า anti magic แล้วนะครับ ทีนี้พอเข้า anti magic แล้วเดี๋ยวเราเอาชาร์ลอตเนี่ยตีธรรมดาไปก่อน แล้วก็เอาโนเอลเนี่ยเปิดโล่ให้ตัวแอตตาไว้เลยครับแอตตาจะได้เคาน์เตอร์เวลาตัวไอ้บอสมันตีนะครับเนี่ยตับไปหนึ่งที ตับไปหนึ่งทีเรียบร้อย 75 easy
情けない奴らめ。
สำหรับชั้นหอคอยที่ 80 นะครับ ทีมที่ผมใช้ก็จะเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือ 3 ตัวนะครับ แต่จะเปลี่ยนชาร์ลอตออกแล้วใส่เป็นฟินลันนั่นเองนะครับ เพราะว่าบอสกับกีกี้ของที่ชั้น 80 เนี่ยมันไม่ติด debuff นะครับ เราก็เลยเอาชาร์ลอตไปแปะ debuff ไม่ได้เนาะผมก็เลยจะเปลี่ยนฟินลันมา support ทีมแทนเป็นการเพิ่ม crit rate แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมของเราได้จะได้ตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์สวมใส่ของตัวฟินลันดีกว่า เพราะว่าของตัวโนเอลแอสตาเนี่ยใส่เหมือนเดิมเลยนะครับเรามาดูกันที่อุปกรณ์สวมใส่ของฟินลันนะครับ จริงๆผมก็จะเอาตัวเซตของที่ ชาร์ลอตแดงใส่เมื่อกี้มาใส่ให้ฟินลันนั่นเองนะครับ พลังโจมตีก็จะอยู่ที่ 9,271 นะครับ พลัง Magic Attack อยู่ที่ 5,426 นะครับ Defense อยู่ที่ 1654 นะครับ แล้วก็ crit rate 15.3 crit dam 61.67 ครับ แล้วก็ crit resist 15.4 นะครับ ส่วนการ์ดนะครับผมจะไม่ได้ใส่เป็นการ์ดประจำตัวของฟินลันนะ ผมจะเอาการ์ดของแซลลี่มาใส่ที่ตัวฟินลันนะครับ เพื่อให้ตัว ฟินลันเนี่ยเวลาใช้ skill 2เนี่ยมันจะได้เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดกับตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด 2 turn ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสู้กับบอสชั้นที่ 80 โดย 3 ตัวนี้กันดีกว่า เริ่มมาถึงนะครับ ผมจะใช้ตัวฟินลันเปิด skill 2 ไปก่อนนะครับ เพื่อ buff ให้กับทีมนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสังเกตที่ตัวโนเอลนะครับ เพราะว่าตัวโนเอลเนี่ยจะได้การ์ด skill การ์ดของตัวแซลลี่มาด้วย นั่นก็คือการเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ 10%นะ ไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือ Magic Attack นะครับ แล้วเราก็ ulti ไปเลยบึ้ม โอเค แล้วก็ลุ้นให้กิกี้ตีแอตตานะครับ กิกี้เริ่มตีแอตตาโอ้กระโดดทิมโนเอลเฉย เออ โดนแอตตาไปหนึ่งที แอตตาก็ปั่นไหมครับ ฟินลันตีธรรมดาไป โนเอลก็ตีธรรมดาไป ข้อดีของแอตตา5ดาวนะครับสำหรับหอคอยชั้นที่ 80 นะครับ ถ้า 5 ดาวเนี่ยเราก็จะกัน stun ใน turn แรกด้วยนะ ulti ของตัวฟินลันนะครับ โนเอลนะครับ เราก็ยังไม่กางโล่นะครับ เพราะแอตตายังไม่เข้า anti magic นะ ตีธรรมดาไปก่อน แล้วก็ลุ้นให้ไอตัวบอสกับกิกี้เนี่ย มันตีแต่แอตตานะครับ เรียบร้อยตีแอตตานะครับ แอตตาเข้า anti magic แล้วนะครับ ทีนี้บอสก็จะต้องมาตีแอตตาอย่างชัวร์ๆเพราะว่ามันโดนดูดด้วยยั่วยุนะครับ แล้วเราก็ buff ฟินลันไป ส่วนพอเข้า turn ของโนเอลนะครับ เราก็กางโล่ให้แอตตาไปเลย เพราะว่าตอนนี้แอตตามีตัว anti magic แล้วนะครับ มันจะทำให้ตัวแอตตาเนี่ยสามารถเคาน์เตอร์พวกบอสและกิกี้ได้นะ เราก็ยังไม่จำเป็นต้อง ulti ก็ได้ เพราะเรายังไม่ได้ปั่นนะครับ เราก็ตีธรรมดาไปก่อน เผื่อเพื่อนๆยังไม่รู้นะครับแอตตาเนี่ยก่อนจะ ulti เราควรใช้ skill 2ก่อนนะครับ เพราะว่าการใช้ skill 2เนี่ยมันจะเพิ่มพลังป้องกันถึง 175% นะครับทำให้แอตตา ulti ได้แรงขึ้นเนี่ยเคาน์เตอร์ตายห่าหมดเลยครับและแอตตาก็เอ้าเราโดนไอ้นี่อีกแล้วยืด turn ของ skill 2เราไม่ได้ปั่นนะครับเพราะฉะนั้นเรา ulti ไปเลยก็ได้เพราะบอสจะตายแล้วนะ ตุ้ม เดี๋ยวเรามาดู damage บ้างนะครับว่าเท่าไหร่นะ damage ที่แอตตาทำไปอยู่ที่ 2,155,438 นะครับสำหรับชั้นที่ 80 นะครับ สำหรับชั้นที่ 75 กับ 80 นะครับเมื่อกี้ผมได้ลืมอธิบายพรสวรรค์ของแต่ละตัวไปนะครับแต่จริงๆแล้วพรสวรรค์ที่เปิดเนี่ยจะมีแค่ของตัวโนเอลกับของตัวแอสตาเท่านั้นนะครับสำหรับตัวโนเอลนะครับพรสวรรค์ทางด้านป้องกันนะครับผม ทางด้านสนับสนุนนะครับผมจะเลือกเป็น มีโอกาส 20% นะครับที่จะลด cooldown skill 2 ลง 1 turn นะครับแล้วก็อีกอันหนึงจะเป็นต้านทานความเสียหาย 10% นะครับส่วนป้องกันเนี่ยผมก็จะเลือกเป็นป้องกัน 20% นะครับแล้วก็ stack ป้องกันกับต้าน critical นะครับหินตรงกลางก็เป็น defense เนาะส่วนสนับสนุนก็จะเป็น speed นะครับแต่จริงๆใครใส่เป็นเลือดก็ได้นะครับถ้าอยากให้ตายยากๆหน่อยนะ ส่วนโจมตีนะครับผมก็จะเลือกเป็นพลังโจมตีเวท 7% นะครับเพื่อให้โนเอลเนี่ยกางโล่ได้แรงขึ้นนะแล้วก็จะเป็น stack ไอตัวเพิ่ม cri rate นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยใส่เป็น cri dam หรือถ้าใครอยากให้โล่แรงขึ้นเราก็สามารถใส่เป็นหินที่มันเพิ่มโจมตีเวทมนต์กับ attack ได้นะครับ ส่วนตัวแอตตานะครับพรสวรรค์ที่ใส่นะครับ แอตตาพรสวรรค์ที่ใส่นะครับสีเขียวนะครับหรือสนับสนุนผมจะเลือกเป็นปิดกั้นต่อ debuff นะครับเมื่อต้านทานความเสียหายได้นะครับตัวแอตตาก็จะไม่ติด debuff นั่นเองนะแล้วก็จะเป็นเจาะเกราะกับแม่นยำนะครับเพื่อเพิ่ม damage ของตัวแอตตานะครับส่วนป้องกันเนี่ยผมก็จะเลือกเป็นเมื่อเลือดต่ำกว่า 35% นะครับจะปิดกั้น debuff นะครับก็จะคล้ายๆสีเขียวแต่ต้องเลือดต่ำกว่า 35 นะส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นป้องกัน 20% นะครับแล้วก็หินตรงกลางเป็น defense นะครับแล้วก็ส่วนอันนี้เป็น cri resist นะครับหรือใครจะใส่เป็นเลือดก็ได้นะแล้วก็โจมตีนะครับจะเลือกเป็น พลังโจมตี 7% นะครับแล้วก็ความเสียหายที่ทำ 5% นะครับหินตรงกลางเป็น cri dam 7% นะครับหรือถ้าใคร cri rate น้อยเนี่ยไม่มั่นใจในว่าในความแรงของ cri นะครับ cri อาจจะไม่ติดอะไรเงี้ยก็สามารถใส่เป็น ATK กับ MATK ได้นะ ประมาณนี้ครับสำหรับตัวพรสวรรค์นะส่วนอีก2ตัวเนี่ยไอตัวฟินลันกับตัว ชาลอตเนี่ยไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับพรสวรรค์สำหรับชั้นเจ้าปัญหาอีกหนึ่งชั้นนะครับนั่นคือชั้นที่ 85 นั่นเองนะครับทีมที่ผมใช้นะครับนั่นคือวิลเลียมนะครับลาเดสแอสตาแล้วก็ยูโนเขียวนะครับแต่ละตัวจะใส่อุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมสำหรับอุปกรณ์สวมใส่ของวิลเลียมนะครับวิลเลียมผมจะเน้นเป็นป้องกันทั้งหมดเลยนะครับ6ชิ้นเลยนะครับเพื่อให้ตัววิลเลียมเนี่ยมีพลังป้องกันสูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้นะครับตอนนี้ก็คือพลังป้องกัน 20,000 เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือผมจะใส่การ์ดแซลลี่ให้กับตัววิลเลียมนะครับ เพื่อให้ตัว ไอตัว skill 2ของวิลเลียมเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดให้กับแอตตาขึ้นมาอีกนะครับแอตตาจะได้ตีแรงขึ้นมาอีกนะครับ ต่อมานะครับลาเดสนะครับลาเดสผมก็จะใส่เป็นเซต โจมตีนะครับโจมตีดาวแล้วก็ป้องกันดาวนะครับ โดยค่าพลังนะครับ MATK อยู่ที่ 23,346 นะครับ Defense อยู่ที่ 15,080 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน cri rate cri dam นี้ไม่ต้องมาสนใจมันเนาะมันเป็นตัวแท้งนะครับ แล้วก็การ์ดนะครับ ใครจะใส่เป็นการ์ดที่ทำให้ตัวลาเดสถึกกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมใส่เป็นการ์ดของลาเดสเนาะเพราะว่าตัวลาเดสเนี่ยถ้าใส่เป็นการ์ดประจำตัวมันจะเพิ่มต้านทานความเสียหายเลเวล5นะครับ ต้านความเสียหายเลเวล5คืออะไร มันก็จะเพิ่ม อัตรานะครับ เพิ่มต้านความเสียหายมากขึ้น 45%นะครับ ก็คือจะโดนเบาลงนั่นแหละนะครับ ต่อมานะครับตัวยูโน่ชุดว่ายน้ำนะครับ ยูโน่ชุดว่ายน้ำผมก็จะใส่เป็นเซต ป้องกันทั้งหมดเลยเหมือนกัน แต่จะมีชิ้นหนึ่งที่เป็นโจมตีนะครับ เพราะว่าผมจะเอาเซตของตัวป้องกันดาวนั่นเองนะครับ มันจะได้พลังป้องกันเพิ่มมาอีก 30%นะ โดยพลังป้องกันของตัวยูโน่เนี่ยจะอยู่ที่ 16,724 นะครับ บวกไปอีก 30%ก็จะประมาณ 20,000 กว่านะครับ ส่วนการ์ดก็จะใส่เป็นการ์ดของตัว debuffer ที่มันสามารถเพิ่มพลังป้องกัน 50%กับความอดทน 10%นะครับศิลาใบนั่นเองนะ ส่วนพรสวรรค์นะครับลืมแล้วผมลืมตัวแอตตาไปสำหรับตัวแอตตานะครับก็จะมีปรับเปลี่ยนของนิดหน่อยนะครับ ก็คือจะเอา defense ออกนะครับ แล้วใส่เพิ่มเป็นพลังโจมตีแทน เพราะว่าถ้าใส่เป็นพลังป้องกัน 20,000 กว่า แบบตอนแรกที่ใส่ในด่านที่ 75 กับ 80 เนี่ย พอโดน ulti ของบอสแล้วแอตตามันไม่ตายครับ ผมก็เลยต้องลดพลังป้องกันลงเพื่อให้เอ้ยไม่ใช่แอตตามันไม่ตายเด็แอตตามันไม่เข้า anti mode ครับ anti ไอสถานที่สถานะ anti magic อ่ะเออเลือดมันเกินครึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับ ผมก็เลยต้องลด defense ลงเพื่อให้แอตตามันเข้า anti magic นั่นเองนะครับ ส่วนการ์ดนะครับก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับการ์ดประจำตัวศูนย์ดาวนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะ พรสวรรค์นะครับแอตตาก็เหมือนเดิมครับใส่เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ส่วนตัวที่เหลือนะครับ ตัววิลเลียมพรสวรรค์นะครับ
私が仕切らせてもらうよ。
ผมก็จะเลือกเป็นป้องกัน 20%นะครับกับ stack ป้องกันต้านคีนะครับ ส่วนสนับสนุนก็จะ ใส่เป็นมีโอกาสลด cooldown skill 2นะครับกับต้านความเสียหาย 10%นะครับ ส่วนโจมตีก็แล้วแต่เลยอยากใส่อะไรก็ได้นะครับ มันไม่มีผลอะไรกับดันนี้เท่าไหร่นะครับ ส่วนลาเดสนะครับ ลาเดสก็จะใส่คล้ายๆวิลเลียมครับ ก็จะเป็นป้องกัน 20%กับป้องกัน stack นะครับ แล้วก็สนับสนุนก็จะเป็นลด cooldown skill 2กับต้านความเสียหายเหมือนกัน ส่วนโจมตีก็เหมือนเดิมครับ ไม่จำเป็นต้องไปปรับอะไรมากมายก็ได้นะครับ เพราะว่าดันนี้บอสมันไม่ตีเราจนกว่ามันจะ ulti เนาะ แล้วก็ส่วนยูโน่นะครับไม่ได้ปลดอะไรเลยนะครับโล่งๆโจ้งๆเลยนะครับ ถ้าใคร ยูโน่ไม่ถึกพอก็อาจจะไปปลดเพื่อพวกเพิ่มพลังโจมตีเอ้ยพลังป้องกัน 20%ตรงนี้เพิ่มมาก็ได้นะครับ แล้วก็ไอต้าน ความเสียหาย 10%เนี่ยเราก็สามารถปลดตรงนี้ได้เพื่อให้ยูโน่ถึกขึ้นอีกนะครับ ของสวมใส่ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็การ์ดที่ใส่ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีสู้กับบอสชั้นที่ 85 ด้วยทีมทีมนี้กันดีกว่าครับผม เริ่มมาถึงนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ตีธรรมดายาวๆไปเลยครับ จะได้ไม่ต้องลำดับ skill ช่วงแรกอะไรเยอะแยะนะครับ ตีไปเลยครับ ตีไปเลย ไม่ต้องจำเยอะไปจำช่วงท้ายๆพอ นะครับ ไหลยาวไป เราจะต้องเริ่มไปจำตอนนาฬิกามันเหลือประมาณ3ครับ ไหลไปครับ ยาวไป ตอนนี้นาฬิกา3แล้วยูโน่ตีธรรมดาไปก่อนครับ ลาเดสใช้ skill 2ครับ แล้วก็แอตตาตีธรรมดาพอ วิลเลียมนะครับใช้ skill โยน turn ให้กับแอตตา ส่วนยูโน่นะครับใช้ skill 2เพื่อลดโจมตีบอสไปได้เลยบอสจะได้ตีเบาลงนะครับ แล้วก็ลาเดสกลางโล่ครับ แอตตาปั่นไปเลยครับ skill 2เพิ่มพลังป้องกันกับป้องกันสมบูรณ์ แล้วก็วิลเลียมใช้ ulti ไปเลยครับเพื่อเพิ่มความถึกให้กับทีม แล้วเดี๋ยวบอสก็จะ ulti ทีนี้แอตตาเราก็จะเข้า anti mode แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่เคาน์เตอร์ไปเนี่ยมันเป็นผลจาก skill โต้กลับของตัววิลเลียมใน ulti นะครับ เราก็ใช้แปะ ulti ของยูโน่ให้บอสไปเลยแปะหมดสภาพนะครับ แล้วก็มุ่งโจมตีด้วย ทีนี้เราก็ buff skill 2ให้กับตัวแอตตาเพื่อเพิ่มพลังโจมตีกับพลังโจมตีทั้งหมดของตัวการ์ดเซลลี่นะครับ เราจะได้ของการ์ดเซลลี่มาด้วยนี่นะครับ 10% นะครับ ส่วนลาเดสก็เพิ่มป้องกันไปครับ แอตตาก็ฟาดไปได้เลยครับ ulti 800,000ครับดอกแรก แล้วก็ตีธรรมดาไปก่อนยูโน่ ตีธรรมดาไปครับวิลเลียม ตีธรรมดาไป แอตตาตีธรรมดาไปเลยนะครับ เพื่อเอาเกรด ulti 8นะครับ แล้วก็ buff ให้กับแอตตาต่อ ยูโน่นะครับก็ตี skill 2ไปครับ หรือจะตีธรรมดาก็ได้นะ เพราะไม่ได้ส่งผลอะไรกับบอสเท่าไหร่ครับ ส่วนลาเดสนะครับมีความสำคัญกับแอตตามากนะ เพราะว่าตอนที่เข้าโหมดเนี้ยแอตตาจะไม่ค่อยได้ปั่นนะครับ การเอาลาเดสมาเนี่ยใช้ skill 2มันจะเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวแอตตาแอตตาก็จะสามารถใช้ ulti ได้แรงขึ้นนะครับ ดอกนี้300,000นะครับ เพราะว่าบอสมันไม่ได้ติดไอ้นี่นะ หมดสภาพนะครับ ตีธรรมดาไป ยูโน่ใช้ skill ประสานเพื่อแปะลดป้องกันของบอสไปนะครับ แล้วแอตตาได้ตีฟรีด้วย1ที ลาเดสนะครับ skill ประสานเล่นไปก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่ม damage บอสสักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แอตตาตีธรรมดาไปเลย เรียบร้อยแตกครับบอส85 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทีมที่ผมจะมาแนะนำนะครับในการผ่านหอคอยชั้นที่ 75 80 และ 85 นะครับหอคอยชั้นเจ้าปัญหาทั้ง 3 ชั้นนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆของเกม Black Clover Mobile นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือ live stream หน้าครับผม bye bye